ตอนนี้บ่าวโบ้ก็จะออกจากหมู่บ้านอีตองแล้วนะครับท่านผู้ชมครับก็จะเดินทางไป เส้นทาง กลับกทมนะครับกรุงเทพมหานครแล้ววันนี้เราจะไป ที่สะพานมอญกันนะครับ ออกจากหมู่บ้านอีตองนะครับเดินทางไปอย่าง สะพานมอญนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูเส้นทางไปสะพานมอญกันนะครับ อันนี้คือเส้นทางออกจากหมู่บ้าน อีตองก่อนก็แล้วกันนะครับ เพื่อจะมุ่งหน้าท่านผู้ชมดูนะครับว่าเส้นทางออกจากหมู่บ้านนี้เป็นยังไงนะครับบ่าวลาวก็จะถ่ายคลิปวิดีโอบางช่วงบางตอนให้ท่านผู้ชมได้รับชมระหว่างการเดินทางกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับว่าเส้นทางนี้ เป็นอย่างไรนี่คือเส้นทางนะฮะทางหลวงชนบทนะครับกจกาญจนบุรี สี่ศูนย์แปดแปด นะฮะ ท่านผู้ชมครับสิ้นสุดอยู่ที่บ้านอีตองนะครับตรงด่าน ไม่ใช่ด่านนะเป็นเขตแดนพม่านะเมียนมาไทยนะครับตรงที่มี การทำเหมืองแร่นะครับการทำเหมืองแร่เก่านะครับ แล้วก็เป็นเส้นทางลำเลียงอ ของก๊าซธรรมชาตินะครับ จากพม่านะครับ เมียนมาไปอย่างราชบุรีนะครับเขาบอกว่าเป็นระยองด้วยจริงหรือเปล่านะฮะ ท่านผู้ชมครับ โอ้โหถ่ายกันยาวๆเลยนะฮะ เส้นทางก็ถือได้ว่าที่นับได้นะครับจำความได้น่าจะร้อยสิบโค้งนะครับ จากเนี่ยไปยังอุทยาน ทองผาภูมินะครับ ก็ไม่รู้ว่ากี่โค้งก็แล้วกันนะฮะแต่รู้สึกว่า เราคิดว่ามันก็โค้งโหดอยู่นะครับแต่ว่าโค้งเนี่ย จะเท่ากับโค้งแม่ฮ่องสอนไหมนะฮะ เส้นทางออกจากหมู่บ้านจะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ จะมีโค้งซ้ายแล้วก็โค้งขวาแล้วก็จะมีจุดนะฮะจุดที่เป็นจุดชมวิว นะฮะ คือช่วงเช้าๆจะมีความเยือกนะฮะความเยือกของ อ่าอากาศที่หนาวนะครับ แล้วก็จะมีบางช่วงที่มีการทำถนนคอนกรีตนะครับก็แปลกใจนะครับว่าทางหลวงชนบทเนี่ยมีการทำคอนกรีต ด้วยเลยครับก็คืออาจจะเป็นการเสริมเสริมเหล็กเพื่อจุดที่เป็นดินสไลด์นะครับขวามือก็จะเป็นเส้นทางที่ไปเนินช้างเผือกนะครับเพื่อจะอ๋อเนินช้าง อ่า เนินดอยช้างหรือเปล่านะฮะ ช้างศึกนะฮะเนินช้างศึก บ่าวเราต้องไปอ่านหนังสือภาษาไทยต้องเรียนรู้นะครับ เพื่อ จะได้ไม่อ่านผิดนะครับเพราะภาษาไทยก็เป็นภาษาที่ค่อนข้างที่จะแบบ อ่าอ่านค่อนข้างยากนะครับหลายตัวอักษรนะครับมีแต่มีคอมเมนต์เขาบอกว่าอ่านง่ายอันนี้จะเป็นเนิน อ่าลานฮอนะฮะเฮลิคอปเตอร์นะฮะ ช่วงลงเขาก็จะเป็นอ่า จังหวะที่ย้อนแสงมากเลยนะครับนี่คือโค้งท่านผู้ชมครับนี่ โอ้โห เราก็ได้เห็นกันนะครับว่า โค้งเนี่ย หักมากเลยครับแต่ไม่ถึงกับหักศอกนะฮะ น่าจะเป็นโค้งแม่ฮ่องสอนนะตามที่มีคนไทยเล่าให้ฟังว่าโค้งขึ้นแล้วก็หักศอกแต่ถ้าเกิดเป็นรถที่ อ่า จี้ตูดกันไปเนี่ยบอกกันเลยว่าเสียจังหวะเลยนะฮะต้องใช้ความระมัดระวังนะฮะ มือใหม่นี่ก็ไม่ควรนะครับ โอ้โหมอเตอร์ไซค์นี่ บิดเป็นบิดเลยฮะ โค้งอีกแล้วท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะ ไม่อยากจะเชื่อครับว่านี่คือประเทศไทยการสร้างถนนทางขึ้นภูเขานี่บอกกันเลยว่า ความยากเนี่ยผมคิดว่ามีนะฮะแต่ สำหรับคนไทยเนี่ยมันไม่ได้ว่ายากนะครับเพื่อจะนำเส้นทางเข้าไปสู่แหล่งท่องเที่ยวนะฮะจุดที่เป็นแลนด์มาร์คนะครับเพื่อการพัฒนาเพื่อให้ประชาชนคนไทยได้มีอาชีพได้มี เงินหมุนเวียนนะฮะ ไปอย่างชุมชนนะครับจากเมืองใหญ่ และนี่ผมก็เห็นมีฝรั่งนะฮะเข้ามาเที่ยวนะครับ บ้านอีตองนะครับเมืองปีล็อก ถ้ามาที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย บอกกันเลยว่าวางแผนเนี่ยคุ้มค่ากับการเดินทางนะฮะคุ้มค่ากับน้ำมันที่เราเติมมาเนี่ย โอ้โห ถือว่าเมื่อเช้าเนี่ยผมก็ถือว่าโอ้ ถอดใจนะว่าจะมี สิ่งที่บอกกันเลยว่าน่าเที่ยวไหมไอ้บ้านอีตองนะฮะ ไม่ลำบากนะครับบ้านนี้ไม่ต้องเปิดพัดลมเลยครับไปนอนในโฮมสเตย์ในในรีสอร์ทนี่ไม่ต้องเปิดพัดลมครับ เย็นตลอดเลยครับอากาศไม่ร้อน อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยฮะ โอ้โห โค้งนะฮะ และมีอีกโค้งหนึ่งคือไฮไลท์ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ชมได้เห็นด้วยกับบ่าวโบ้นะครับว่าเส้นทางขึ้นมาจากตรงหน้าอุทยานทองผาภูมินะฮะ สวยงามครับจุดนั้น นี่ครับจุดนี้ที่เราจะลงไปนะครับโอ้โห เมื่อวานนี้ขาขึ้นมาเนี่ยฮะ ขาขึ้นก็จะเป็นเหมือนภาพที่แบบสวยครับสวยและอัศจรรย์ใจ อันนี้จะเป็นขาลงนะครับ ว้าวเขตโรงเรียนด้วยครับ คือจากหมู่บ้านปีล็อกนะฮะห่างจากชายแดน อ่าเขตแดนเมียนมาไทยนี่ก็สองกิโลนะครับ สองกิโลเมตร มองเห็นเลยครับมองเห็นมีเหมืองเหมืองฝั่งพม่าแล้วก็จะมีหมู่บ้านเมียนมา แล้วก็จะเนินเสาธงที่เราเห็นนะฮะตรงนั้นนะครับถือได้ว่าสง่างามนะฝั่งไทย โอ้โห พี่น้องเอ๋ยนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นอุทยานนะอุทยานทองผาภูมิ นะครับบันทึกการเดินทางของหนุ่มลาวนะครับวันนี้มาเที่ยวประเทศไทยไปได้ทุกที่นะครับขอให้มาถูกต้องตามกฎหมายไม่สร้างความเดือดร้อนฮะ ซ้ายมือก็จะเป็นสถานีตำรวจภูธรปีล็อกนะฮะ โอ้โห นี่ครับซ้ายมือก็จะเป็นจุดเหมือนจะเป็น เอ่อ มี สถานีตำรวจนะครับ จุดนี้แล้วก็มีห้องน้ำเพื่อประชาชนโอ้ แล้วก็จะมีร้านค้าร้านกาแฟร้านข้าว ที่เป็นชุมชนแบบเซเว่นไม่มีนะฮะ เซเว่นยังเข้าไม่ถึงก็ว่าได้ ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพองค์การบริหารส่วนตำบลปีล็อกนะฮะปีล็อกหรือเปล่าครับขออนุญาตแซงนะฮะ โอ้มีการขายพืชผักด้วยนะเมื่อกี้นี้ เป็นการบันทึกกล้องวิดีโอหน้ารถนะฮะท่านผู้ชมครับโปรดใช้ความระมัดระวังในการเดินทางอย่างมากๆเลยนะครับวันนี้เราได้เห็นเส้นทางขึ้นภูเขานะฮะต้นไม้เหมือนเป็นอุโมงค์เลยนะครับเขียวร่มรื่นนะครับ มอเตอร์ไซค์นี่อ่าเป็นหมู่คณะมานี่บอกไว้เลยว่า สนุกนะฮะตื่นเต้นนะครับเป็นมิตรภาพด้วยกันนะครับสร้าง อ่า รอยยิ้มนะฮะสร้างเรื่องราวในการเดินทาง สร้างสตอรี่นะครับ โอ้โห โอ้โห ก็คือมีนักท่องเที่ยวที่เข้ามา ไม่ขาดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวันธรรมดา นับนักท่องเที่ยวเมื่อคืนนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะร้อยกว่าได้นะฮะเกือบสองร้อยเลยนะฮะ สำหรับวันเดียวนะครับวันธรรมดา นับจากอะไรครับนับจากรถที่ ให้บริการนักท่องเที่ยวขึ้นไปที่ดอย ช้างศึกนะครับไปชมพระอาทิตย์ขึ้น นะฮะ คันละสิบสองคนนะฮะ ที่เรามาเที่ยวของเราก็คือคันที่สิบสองละสิบสามละ อันนี้ก็จะเป็นถนนคอนกรีตแล้วครับท่านผู้ชมครับ ว้าว สังเกตได้ว่าเหยียบ แตะพื้นถนนคอนกรีตนี้ความเร็วของรถจะเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้เรารู้สึกได้นิดๆนะฮะ นี่ไงครับสิ่งที่อยากให้เห็นนี่คือประเทศไทยในป่าลึกเลยนะครับ ห่างจากกรุงเทพนี่สามร้อยกว่ากิโลเมตรณจุดนี้นะครับบนภูเขา นะครับ โอ้โหกจกาญจนบุรี นี่คือทางหลวงชนบทพี่น้องเอ๋ยเบิ่งเอาเรื่องนี้คือประเทศไทย เบิ่งย่ามใดก็รู้สึกว่าอ่อนซ้อนนะอิจฉาอัศจรรย์ใจนะฮะประเทศไทยสร้างอะไรจังใดนะครับ บ่แม่นว่าดูถูกนะฮะคิดว่า มันยากลำบากขนาดนี้ความสามารถของประเทศไทยนี่คือทำได้นะครับคือเราอัศจรรย์ใจว่าทำได้อย่างไรโอ้โห ไม่เหนือความสามารถคนไทยครับท่านผู้ชมครับคอนกรีต นะครับ เราจะเห็นเป็นแนวยาวเลยครับ นี่อาจจะเป็น ถนน ทางหลวงชนบทเนี่ยในในป้ายบอกทางแล้วก็เห็นว่ารับผิดชอบ แต่ปกติแล้วเราสังเกตเห็นว่าถนนคอนกรีตเนี่ยก็จะอยู่ในหมู่บ้านนะฮะ ทางหลวงชนบทนี่ก็จะเป็นแบบลาดยาง มีเส้นแบ่งจราจรนะฮะชัดเจนตรงกลาง เขตห้ามแซงเลยก็ว่าได้นะครับเส้นทึบแบบนี้ เพราะว่าเหมือนรถจะสวนทางกัน ถนนเนี่ยบอกก็เลยว่ารถทางเรียบขึ้นมาสบายเลยครับรถเก๋งเนี่ย ไม่ต้องโฟร์วิวนะครับเพราะว่าเป็นเส้นทางที่ ไม่ได้เป็นโคลนนะฮะหน้าแล้งก็ไม่ได้เป็นฝุ่นนะครับแต่มีบางช่วงบางตอนที่มีการจุดเชื่อมต่อในการซ่อมแซมผมคิดว่าน่าจะไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับเสร็จเรียบร้อยนะฮะ มองดูจากจุดนี้นะฮะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ จะเห็นได้ถึงต้นไม้ โอ้โหนี่แหละครับประเทศไทยนะสร้างวิว สร้างอ่าแลนด์มาร์คเนี่ย ดึงความมีเสน่ห์ของ ดินแดนแห่งนั้นนะฮะ ออกสู่สายตาชาวโลกนักท่องเที่ยวต่างอยากจะมา ผมเองก็เป็นครั้งแรกของชีวิตเนี่ยที่ อยากจะมาปีล็อกนะฮะเพราะว่า เมืองปีล็อกเนี่ยจากสายตาและความคิดคิดว่าเป็นสถานที่ที่ ลำบาก นะครับ แล้วก็จะมีเส้นทางตกลำบากยังไงครับก็คือคิดว่าขึ้นมาแล้วพัดลมไม่มีไฟฟ้าจำกัดไม่ใช่ครับขึ้นมาแล้วสะอาดนะสะดวกสบายที่หลับนอนอาหารนะครับ พัดลมนี้ไม่ต้องใช้ครับอากาศดีมากๆเลยครับตอนนี้ไฟฟ้าก็ถือได้ว่ายังมีได้ยินเสียงเครื่องปั่นไฟอยู่เล็กน้อยนะครับแต่ทีนี้ มีไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยใช้ได้ตลอดคืนเนี่ยก็คือจะมีเรื่องของชาร์จแบตนะฮะโน้ตบุ๊กนะครับ ก็แสงสว่างนะครับมีพัดลมได้แต่สิ่งที่ คือควรจำกัดคือน่าจะเป็นเครื่องไดร์เป่าผมที่มีอุณหภูมิที่มี กระแสเยอะนะครับแล้วก็ พวกเครื่องกระทะอย่างนี้ครับเตารีดอย่างนี้ครับนี่คือจุดแต่ก่อนน่าจะเป็นจุดตัดไปตรงนี้นะฮะ อาจจะเป็นดินสไลด์ลงนะครับอาจจะเหยียบเข้ามาข้างด้านซ้ายตรงนี้ แต่แล้วก็ทำคอนกรีต โอ้นี่คือแนวคิดคนไทยนะโอ้โหหน้าผามองลงไปนี่ เสียวขาเลยครับ ก็สวัสดีทักทายทุกท่านนะที่เคยมาเที่ยวที่ หมู่บ้านอีตองนะครับเมืองแร่ปีล็อกนะฮะ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเขตแดนที่มีจุดติดต่อชายแดนไทยเมียนมานะฮะท่านผู้ชมครับ ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าถนนเส้นนี้เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าเทียบกับแม่ฮ่องสอนเนี่ยผมคิดว่าก็ โค้งอาจจะดูแบบใกล้เคียงหรือเปล่าครับหรือยังไงไม่เคยไปแม่ฮ่องสอนนะฮะ แต่โค้งก็ถือว่ามีโค้งเยอะนะครับแต่ไม่ถึงกับหักแต่ก็ต้องมีจุดหักนะฮะ เพราะดูจากแผนที่หรือว่า จี พี เอส เราจะเห็นว่าโค้งซ้ายขวาเยอะมาก นะครับ จุดก่อนที่จะขึ้นมาจุดนี้นะครับก่อนที่จะ ขึ้นภูเขาเพราะว่าจุดที่เราขึ้นมานี่คือภูเขาเลยครับกลางคืนจะเห็นดาวชัดเจนมาก นะฮะอยากให้มาแล้วท่านผู้ชมครับคือถ้าเกิดใครที่ตัดสินใจว่าโอ้คงไม่มีอะไรหรอกดูจากอ่าแมปจากเน็ตก็ได้มาแล้วท่านจะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่บอกก็เลยว่าโอ้โห เกือบจะไม่ได้มานะครับบางคนอาจจะบอกว่าโอ้คิดถูกแล้วที่จะ อ่าเลือกมาเมื่อวานนี้บ่าวโบเองก็คือมากับแฟนบ่าวโบนะฮะจริงแล้วแฟนอยากมาพักมากตอนที่บ่าวโบขึ้นมาว่า อ่าตั้งใจว่าจะขึ้นมาแล้วจะลงไปนอนพักข้างล่าง นะฮะเพราะดูจากบรรยากาศแล้วอ้าวขึ้นมาแล้วมันทำให้เราอยากจะอยู่ต่อ ฮะก็ลองมาดูครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ความร่มรื่นนะฮะที่เราเห็น ความร่มเย็น นะฮะความเป็นธรรมชาติ ความเจริญนะฮะเจริญนะฮะเจริญถนนนะฮะถนนดีเนี่ยก็จะนำความเจริญไปสู่เส้นทางและ จุดนั้นๆท่านผู้ชมครับมองลงไปนะครับจะมีเสน่ห์มากๆเลยครับ อิจฉาเด้อิจฉาตัวเอง <laughs> บางคนก็บอกว่ามาทำไม นะฮะอยู่เมืองเจริญกรุงเทพเมืองไทย ก็ดีถมไปอ่าบางคนก็ชอบธรรมชาติเนาะ บางคนก็ชอบความเจริญอีกแบบนี่ครับคือ อ่าอุทยานนะฮะแห่งชาติทองผาภูมิครับท่านผู้ชมครับ หมอลาวก็มีเป้าหมายอยู่ที่ สะพานมอญ เขตแดนไทยมอญ นะครับจุดนั้น โอ้โห กลางคืนนี้ผมก็มาไม่เคยมานะไม่เคยวิ่งรถผ่านก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง อาจจะ ลำบากมากนะครับหรือว่าอาจจะยากมากตื่นเต้นมากกับการเดินทางก็ลองดูเนี่ย คือถนนเนี่ยบอกไว้เลยว่ายังใหม่นะฮะท่านผู้ชมครับ ยังกิ๊บอยู่นะฮะ เหมือนว่าจะเป็นถนน ยางมะตอยเดิมนะฮะ แล้วก็มีการ สร้างซ่อมแซมใหม่ให้เป็นถนนคอนกรีตนะฮะเห็นจากไหล่ทางจะมี เศษยางมะตอยที่ รื้อนะฮะหรือขุดขึ้นมาจากถนนเดิม โอ้โห ทำแบบเนี้ย ชั่วลูกชั่วหลานเลยครับ คอนกรีตอย่างดีเสริมเหล็ก แต่ไม่เห็นเจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่หรือว่า คนงานในการที่จะทำเทคอนกรีต โอ้โห เหมือนทางหมู่บ้านเลยครับเหมือนทางไปทุ่งนาที่เราเห็นนะครับเป็นถนนคอนกรีตแต่นี่คือทางหลวงชนบทนะครับท่านผู้ชมครับ ก็แปลกใจว่าทำไมนะครับว่า ทางหลวงชนบทเนี้ยถึงเป็นคอนกรีตนะฮะจากจุดนี้ไปบ้านไร่อีกยี่สิบกิโลเมตรนะฮะทองผาภูมิ คอนกรีตพี่น้องเอ้ยอยู่ในป่าเบิ่งเอาเด้อ บ่เป็นป่าธรรมดานะป่าอยู่บนยอดภูเขานะครับ ภูเขาเนี้ยนะครับหลายคนอาจจะรู้จักนะคนไทยอาจจะรู้จักนะฮะ เส้นทางที่หลายคนนะฮะ มาบ่อยมากหรือคนหลายคนอาจจะมีความใฝ่ฝันอยากจะมา อันนี้ผมขอเป็นแนวทางก่อนนะครับว่าเส้นทางนี้ไม่ได้ลำบากเลยครับรถเก๋งเนี่ย รถทางเรียบนี่สามารถขึ้นมาได้อย่างสบาย นะครับเพราะว่าเป็นเส้นทางคอนกรีตเนี่ยตามไหล่เขาขึ้นมาเนี่ย โอ้โห ตื่นเต้นอีกหนึ่งรูปแบบเลยครับท่านผู้ชมครับ บอกก็เลยว่ามาแล้วเนี่ยท่านจะคิดว่าโอ้โหประเทศไทย Amazing เลยครับ นี่ครับเขาช้างเผือกเนี่ยเส้นทางเดินไปนะตรงเนี้ยจะมองเห็นเขาช้างเผือก นี่มีคนโบกตรงเนี้ยคือจะเป็นจุดที่ ที่บอกว่าสวนรถสวนกัน อืมโอ้โห มาทำถนนแล้วครับจุดนี้
เมื่อวานไม่เท
เมื่อวานนี้กำลังเตรียมดินนะครับเรามาเมื่อวานนี้
พังระวัง
อืม ดูสิครับท่านผู้ชมครับทางคอนกรีตนะฮะ ทางคอนกรีตนะครับ ทางคอนกรีตขึ้นภูเขา ประเทศไทยทำถึงมากเลยครับ ไม่ได้ พัฒนาแต่เฉพาะเมืองใหญ่นะครับเส้นทางเข้าสู่ภูเขาเข้าสู่ป่าทำถึงจริงๆครับ ท่านผู้ชมมาแล้วจะได้เห็นนะจะได้สัมผัสและก็จะได้รู้ ว่าขนาดไหนประเทศไทย โอ้โห คอนกรีตพี่น้องเอ๋ย เมื่อวานนี้มาก็เห็นนะครับเห็นเป็นคอนกรีตนะครับกะว่าจะมาถ่ายคลิปวิดีโอช่วงขากลับ และวันนี้ก็ได้ มาถ่ายและบันทึกภาพความจริง นี่คือความจริงประเทศไทย ไทยแลนด์ถนนคอนกรีต โอ้โห ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ๋ยครับเบิ่งเอาเด้อนี่คือของจริงและของแท้แน่นอนนะครับ เห็นบอเห็นบอ แล้วก็จะมีบางจุดนะที่กำลังเตรียมการ ซ่อมแซมเพื่อปรับปรุงนะครับ ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเราไป ถ่ายคลิปวิดีโอ จุดที่ ลงไปด้านล่างก็แล้วกันนะครับจุดนี้ก็จะมีฝุ่นนะครับท่านผู้ชมครับ